แล้ววันนี้ก็อยู่กับ LBI เช่นเคยนะวันนี้เราจะมาสอนตั้งชื่อสัตว์นะครับ สัตว์อะไรก็ได้ครับ ตั้งชื่อครับ อุปกรณ์ที่เตรียมเนี่ยครับ นี่ครับ นี่นะครับ เองมันมันมันคือเหล็กอะไรเนี่ยเนี่ยก็ต้องเตรียมไข่นะครับ อันนี้เราจะมาตั้งชื่อ มีไก่กับ หมาหมาป่านะครับ ก็แค่นี้ แล้วก็เอาใส่ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ก็จะตั้งชื่ออะไรดี สมมุติเราจะตั้งชื่อ B A L บอลนะครับ ชื่อเขาบอล แล้วก็มานะครับ แล้วก็วางเนี่ย ชื่อครับ ก็ออกมาชื่อเต็มๆครับบอล ตั้งชื่อครับ เนี่ย จะตามมามาครับ เนี่ยเขาก็จะตามมามา ชื่อเขาชื่อบอลนะอ๋อหลังมันนี่ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบไก่ดูครับ เราจะเอาฝาแฝดนะครับ เหมือนกันนะ ไปเลย นี่ครับ ฝาแฝด เนี่ยเหมือนว่า เนี่ยก็จะมาสอนตั้งชื่อแค่นี้นะแต่ผมก็เปลี่ยน skin นะ skin ผมนะครับ เปลี่ยน skin แล้วนะครับ ผมก็เปลี่ยนได้เปลี่ยน skin มาแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็แค่นี้เองครับ ตั้งชื่อแต่เลเวลต้องมีนะครับเลเวล เดี๋ยวเราดูว่าต้องใช้กี่เลเวลครับ หนึ่งเลเวลครับใช้หนึ่งเลเวลครับ อ๋อ เออมามาเราช่วยเราหน่อย อืมเจอแบบนี้ มันก็ช่วยเรานะถ้าถ้าเลี้ยงเขา อ่าวันนี้ผมก็จะมาจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับ อยากให้ผมสร้างอะไร ทำอะไรให้ดูก็เม้นต์มาได้นะครับ วันนี้ก็เพียงขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมครับกดติดตามนะครับ ลืมกดติดตามนะครับ วันนี้ก็เพียงจบนะครับ